ฝังใจ
บอกออกทุกคำที่ลองลองพูดออกทุกคำ
ไม่มีใครไม่เหลือใครสิ่งที่คว้าไปมันกลับเลือนลอย
เข้าใจทุกคำพูด
รอคอยคนที่จากไป นั่งมองเงามองอย่างเหงาใจก็ไม่รู้ว่านานอีกเท่าไหร กว่าสิ่งที่เสียไป
พี่พี่บอกน้องได้ไหม พี่เข้าใจน้องเหมือนกันเออเราสถานะเดียวกัน
อาจเป็นเช่นนี้ไป
มันนิ่งเนาะพวกเนี้ย
แต่ว่าหนูว่ามันได้มันเห็นแล้วค่ะ
อืมโอเคเด็กๆขอบคุณค่ะมามาดู
ต่อไปเนาะ
มาดูมาดู
รูป เอ่อพี่โมกับพี่แตงกวา
แตงไทย
แตงไทย
เดี๋ยวเราไล่จากรูปแรกๆไหม
เนเน่ เซตเพลงตัวเองเลยหงเตรียมพร้อมเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ช่วงที่ปล่อยๆตอนท้าย
ตอนอยู่ด้วยกันมันก็น่ารักดีก็เออ ใส่อารมณ์ จำได้ไหมคอมเมนต์ของคุณครูอ่ะบอกว่ามันไม่มีขึ้นไม่มีลงไม่มีขึ้น
ๆไม่มีกราฟ
แต่พอพี่ให้หนูทำแสดงใหญ่อ่ะมันรู้สึกว่ามันต่างเหือขึ้นมา แล้วมันไม่ต้องใหญ่ทั้งเพลงในลูกมันตอนตอนพีคก็ได้ มันจะได้มี งงพี่ไหม ให้หนูให้หนู action ใหญ่นะได้ตอนที่ต้องการความ peak มันจะมันดันก็จะตามเสียงใช่ ไม่มีใครขึ้นมาได้ ไม่งั้นมันจะยืนเกาะกันอยู่ทั้งเพลงหรือไม่ก็อยู่กันบนคนละมุมแล้วอยู่เงี้ย
แล้วแตงโมเห็นหน้าไหมที่พี่บอกอ่ะ เห็นปะ
ค่ะ ค่ะ ถ้า relax เนี้ย อันนี้ relax โอเคขึ้นนะแล้วหน้ามันจะไม่
เนี่ยตอนใหญ่เนี่ยเราเล่นได้เห็นไหมลูก
แล้วมันจะมีจังหวะที่แตงไทยเหมือนแบบ ก้มอย่างเงี้ยพี่ว่ามันรู้สึกมันเหมือนแบบ เฮ้ยเวลาจะเจ็บปวดมันไม่ใช่แค่การเจ็บแบบ
มันน่ารักนะมันมันชัดนะ
ต้องออกมามันต้องแบบ เฮ้ยมันต้องออกมา
นี่ไง
นะ มันมีอันที่ต้องงอตัวเลย
อันงอตัวรู้สึกจะเก็บภาพไม่ทัน เนี่ยมีมีมี
เนี่ยนะ
แล้วพี่ก็ประคองน้องเห็นไหมลูกมันไม่ได้ทิ้งกัน มันน่ารักมากตอนที่แบบผู้หญิงที่เข้าอกเข้าใจกันน่ะ ไม่งั้นมันจะอยู่คนละทิศแล้วแบบไร้ไร้สาเหตุแล้วกันแข่งแขกันเอาไหม ไป โอเค
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปคู่หน่อย
อ่ะเซตต่อไปเป็นของใคร
เจ้าป้ามาบอกเด็กๆ
กับเจ้า ไอเนเน่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปเก็ตนะโอเค อ้าว